ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยครับวันนี้มีมาฝากกัน หก คู่นะครับเตะกันเร็วตั้งแต่ สองทุ่ม สามทุ่มเลยครับในศึกทางด้านของไอซ์แลนด์พรีเมียร์ครับสามคู่แล้วก็ทางด้านของนอร์เวย์ดิวิชั่นสอง สองคู่อ่าสามคู่นะครับหกคู่เลยนะครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกครับเวสต์มานเนียนะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของวาลูร์ เรย์ยาวิคนะครับคู่แรกเตะกันสามทุ่มคู่สองเป็นทางด้านของเคอาร์ เรยาวิคครับเจอกับทางด้านของเคเอ อคูเรย์รี่นะครับคู่สามครับเป็นทางด้านของไวกิงเกอร์ เรยาวิคครับจ่าฝูงนะครับวันนี้ต้องเปิดรับการเยือนของเซนจาร์นานนะครับสามคู่ของนอร์เวย์ดิวิชั่นสองครับเป็นทางด้านของเรนแฮมครับเจอกับทางด้านของเอ็มดอนจาแลนนะครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของโฮดนะครับเจอกับทางด้านของไบรท์นะครับสองทุ่มตรงนะครับคู่ตีหนึ่งเป็นทางด้านของซองดานนะครับเจอกับทางด้านของเฟสดริกสตัดนะครับทั้งหมดหกคู่อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้ทั้งหมดเจ็ดคู่รวมถึงทางด้านของ วี ไอ พี ทีเด็ดของเราด้วยนะครับ วี ไอ พี ของเราครับไปกันที่เดอร์ลี่ซิตี้ครับกับคอกซิตี้นะครับคู่นี้ก็ครึ่งแรกนะครับอาจจะยืดยาดกันหน่อยครับเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ พอครึ่งหลังมานะครับเดอร์ลี่เปลี่ยนตัวแก้เกมมาทำไปได้สองประตูครับกินอิ่มจังหนับเต็มคำพอดีนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับทางด้านของ วี ไอ พี ทีเด็ดของเรานะครับอีกหกคู่ที่เหลือครับโบฮีเมียนกับแชมร็อกโรเวอร์นะครับแชมร็อกโรเวอร์ถือว่าทำได้ดีครับในครึ่งหลังเนี่ยออกนำไปก่อนถึง สองศูนย์ นะครับสุดท้ายเป็นโบฮีเมียนครับมาตามตีเสมอได้นะครับคู่นี้ยังไม่ผ่านครับคู่ต่อไปเป็นทางด้านของเซนต์แพทริกครับมาได้ประตูโทนในครึ่งหลังเช่นกันนะครับเอาชนะเชลบอนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ก็ยังไม่ผ่านนะครับ คู่ต่อไปเป็นทางด้านของด็อกเฮด้าแล้วก็ดันดาร์กนะครับคู่นี้ให้สูงไว้รวมถึงทางด้านของทีเด็ดเนี่ยให้ดันดาร์กไว้นะครับคู่นี้ก็เต็มคำพอดีอีกเช่นกันนะครับโดยที่ทางด้านของด็อกเฮด้านำไปก่อนด้วยครับในครึ่งแรกเนี่ย หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังดันดาร์กมารัวสองเม็ดนะครับ คู่ต่อไปเป็นทางด้านของ ยู ซี ดับลินครับสถานการณ์คล้ายๆกับดันดักในเมื่อกี้นะครับ ยู ซี ดับลินโดนออกนำไปก่อนจากซิโก้โรเวอร์ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกครับครึ่งหลังนะครับมาได้สองประตูรวดนะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของ ยู ซี ดับลินก็เป็นทีเด็ดของเราด้วยนะครับคู่ต่อไปครับไปที่ไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับสองคู่ครับเรียกกันได้ว่าอิ่มๆกันเลยนะครับโคปาโวครับกับเบรดาวิดนะครับคู่นี้เนี่ยเหลาระลาให้เจ้าบ้านอย่างโคปาโวครับรองที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่นี้ก็พลิกครับเป็นทางด้านของโคปาโวครับเอาชนะไปได้ถึงห้าประตูต่อสองครับอย่างสูงเลยครับเจ็ดลูกคู่นี้ก็จังนับรับตังกันไปครับคู่สุดท้ายเป็นทางด้านของฮาร์ปนาเยตูนะครับกับเฟลมเรจาวิกนะครับทางด้านของเจ้าบ้านครับเปิดราคาที่ครึ่งลูกครับคู่นี้ก็ให้ต่อที่ฮาร์ปนาเยตูนะครับท้ายก็เอาชนะไปได้อย่างท่วมท้นนะครับตั้งแต่ครึ่งแรก สองศูนย์ ครึ่งหลังมาบวกอีกสองลูกครับชนะไป สี่ ศูนย์ จังนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่นะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเรานะครับสามารถ add ไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีทีเด็ด วี ไอ พี รวมถึงทางด้านของสเต็ปดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับทักทายกันมาได้ใน ไลน์ แอดของเรานะครับค่ำคืนนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับเป็นทางด้านของไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับเวสมันเนียยาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของวารูเรยาวิกครับหัวตารางเจอท้ายตารางครับคู่นี้เจอกันมาสิบครั้งครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านเวสมันเนียยาเนี่ยชนะได้สองครั้งเสมอกันสองครั้งที่เหลือหกครั้งครับเป็นวารูชนะได้ในบ้านทั้งหมดนะครับมีนัดเยือนนัดเดียวในฤดูกาลปีสองพันสิบแปดนะครับที่บุกมาเยือนแล้วก็ชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับที่เหลือก็บ้านใครบ้านมันนะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้นัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของวารูชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นั้นก็เจ้าไปนะครับก่อนหน้านั้นเป็นทางด้านของเวสมันเนียยาครับชนะได้ในบ้านนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้าน ของเวสมันเนียยานะครับชนะไปสามประตูต่อสองสกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้สิบนัดสกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำสองนะครับผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านก่อนนะครับนัดล่าสุดไปเยือนทางด้านของ เคอาร์ เรยาวิคครับเสมอมาได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นชนะโคปาวกไป สามศูนย์ ในบ้านนะครับถือว่าสองฟอร์มนัดหลังเนี่ยฟอร์มดีนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้รวดมาห้านัดติดนะครับแพ้ฟิลเคียแพ้ฮาร์ปนายเยตูครับแพ้เซนจานานนะครับแพ้ไวกิงเกอร์เรยาวิกแล้วก็แพ้ทางด้านของเฟลมเรยาวิกนะครับมาทางด้านของหัวตารางอย่างวารูเรยาวิกบ้างนะครับผลงานยี่สิบนัดหลังเนี่ยชนะไปสิบสามเสมอสี่แพ้แค่สามนัดเท่านั้นนัดล่าสุดครับไปเยือนทางด้านของโคปาวกชนะมาได้ถึง ห้าศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเสมอกับฮาร์มนาเยตูครับในบ้านเนี่ย หนึ่งหนึ่ง ไปเยือนไวกิงเกอร์เรยาวิกจ่าฝูงนะครับก็ชนะได้นะครับสามประตูต่อสองแพ้ให้กับเบรดาวิกนะครับ ในนัดเยือนนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอกับเคฟลาวิดครับ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้กับกินดาวิกในบอลถ้วยครับสามประตูต่อหนึ่งไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเปิดราคามาเป็นทางด้านของ ทีมเยือนอย่างวารูเรยาวิกครับเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกครับน้ำบวกสิบนะครับราคาที่สองเนี่ยเป็นครึ่งควบลูกน้ำเต็มนะครับทางด้านของเจ้าบ้านเนี่ยเป็นรองอยู่ที่น้ำล้นนะครับสกอร์สูงที่สามลูกเต็มเลยครับน้ำขาวๆนะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะครับคู่นี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวสำหรับสกอร์สูงอาจจะต้องรอ drop ลงมาหน่อยที่สองลูกครึ่งควบสามน่าจะสวยกว่านี้นะครับแต่ราคานี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยเวลาเล่นในบ้านเจอกับวาลูทีไรนะครับก็เก็บทำเงินได้ต่อเนื่องครับแต่นัดนี้ไม่น่าจะเกินต้านทานนะครับวาลูเรยาวิกช่วงนี้ฟอร์มโหดแล้วก็เกมรุกค่อนข้างที่จะคมครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับลุ้นทีมเยือนมีสามแต้มครับให้ต่อที่วารูเรยาวิกครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของ ศึกดาร์บี้แมตช์นะครับ เคอาร์ เรยาวิกครับเจอกับ เคเอ อคูเรรี่นะครับอันดับใกล้กันเลยนะครับเจอกันมาสิบนัดหลังครับ เคอาร์ เรยาวิกเจ้าบ้านชนะไปสี่เสมอสี่ เคเอ อคูเรรี่นะครับชนะได้สองนัดนะครับผลการพบกันสิบนัดที่เปิดแฮนดิแคปมาเจ้าบ้าน เคอาร์ เรยาวิกทำเงินไปห้าครับ ทางด้านของ เคเอ อคูเรรี่ก็ทำเงินได้ห้านัดเช่นกันครับแต่คู่นี้ไม่ค่อยจะยิงกันเท่าไหร่ครับสิบนัดหลังเนี่ยสกอร์ต่ำถึงแปดนัดนะครับสกอร์สูงแค่สองนัดเท่านั้นยิงกันคนละเม็ดสองเม็ดแค่นั้นนะครับไม่เคยเกินสองเม็ดเท่าไหร่นะครับในการเจอกันสิบนัดหลังที่ผ่านมานะครับผลงานล่าสุดของ เคอาร์ เรยาวิกนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวสต์มานเนียนยาไป หนึ่งหนึ่ง ครับก่อนหน้านั้นเสมอกับเซนจานานในบอลถ้วยนะครับ หนึ่งหนึ่ง เช่นกันนะครับไปเยือนฟิลเคียในบอลลีกเสมอ สามสาม ครับที่เปิดบ้านชนะล่าสุดก็ชนะเซนจานานครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ชนะเฟมเรยาวิกชนะฟิลเคียได้นะครับสองนัดที่ไปเยือนนะครับก็ถือว่าผลงานกลับมาฟื้นคืนชีพแหละครับทางด้านของ เค อาร์ เรยาวิกในช่วงหลังนี้ก็เป็นทีมยักษ์หลับอีกหนึ่งทีมครับสำหรับทางด้านของ เคคูเรรี่ครับผลงานนะครับสองนัดล่าสุดชนะรวดนะครับชนะฟิลเคียกับชนะทางด้านของกรินดาวิดมาสองประตูต่อหนึ่งเหมือนกันแต่เกมเยือนยังมีปัญหาอยู่นะครับเกมเยือนสองนัดหลังนะครับแพ้รวดนะครับนัดล่าสุดไปเยือน เซนจานานนะครับแพ้มา สี่ศูนย์ เลยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเบรดาวิดก็แพ้มา สองศูนย์ นะครับฟอร์มก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับมาดูราคากันต่อครับคู่นี้สูสีนะครับเปิดราคามาที่ราคาเสมอสำหรับเจ้าบ้าน เคอาร์ เรยาวิกเสมอน้ำขาวนะครับราคารองเนี่ยเป็นราคาที่ปอปอนะครับน้ำเต็มนะครับเคคูเรรี่รองที่น้ำขาวนะครับสูงอยู่ที่สามลูกเต็มเลยนะครับสองลูกครึ่งควบสามน่าจะไม่ไหวนะครับคู่นี้เนี่ยอาจจะให้สกอร์ต่ำเลยครับที่สามลูกนะครับน้ำขาวๆนะครับคู่นี้ครับฟอร์มเนี่ยอยู่ที่ทีมเยือนนะครับแต่เจ้าบ้านเนี่ยเจอกันทีไรก็เสร็จเจ้าบ้านเกือบตลอดนะครับบ้านใครบ้านมันไกลๆแบบนั้นนะครับสำหรับคู่นี้แต่ก็ยังเชื่อว่าครับคู่นี้น่าจบท้ายด้วยการเสมอกันไม่เกินหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เคคูเรรี่ครับราคาปอปอครับจังหนับรับตังกันในคู่ที่สองครับไปต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นทางด้านของไวกิงเกอร์เรยาวิกครับจ่าฝูงครับวันนี้เจอการมาเยือนของเซนจานานนะครับทีมขวัญใจแม่ยกอีกหนึ่งทีมนะครับเจอกันมาสิบนัดหลังเนี่ยไวกิงเกอร์ชนะไปสี่ครับเสมอไปสามเซนจานานชนะไปสามครั้งนะครับสิบนัดหลังที่เปิดตลาดมานะครับไวกิงเกอร์ทำเงินไปสามครับเจ้าไปสองเซนจานานทำเงินไปถึงห้านัดนะครับถือว่าไม่แพ้แฮนดิแคปครับแต่ในความจริงเนี่ยก็อาจจะแพ้อยู่บ้างนะครับสูสีครับเวลาเจอกันทีไรนะครับคู่นี้สกอร์สูงด้วยนะครับสิบนัดหลังสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสามครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านก่อนเลยนะครับเพิ่งเอาชนะทางด้านของเฟมเรยาวิกมา สามหนึ่ง ครับเปิดบ้าน ชนะไปในลีกครับก่อนหน้านั้นบอลถ้วยไปเยือนทออาคูเรลี่ครับชนะได้ สองหนึ่ง เสมอเบรดาวิกในเกมเยือนครับ สองสอง ครับมีประตูเกินสองลูกทุกนัดนะครับทางด้านของไวกิงเกอร์ก่อนหน้านั้นแพ้กับวารูเรยาวิกไป สามสอง นะครับไปเยือนเคอาคูเรรี่ชนะได้ถึง สี่ศูนย์ นะครับชนะโคปาวกได้ สองหนึ่ง สิบ นัดหลังที่ผ่านมาเนี่ยยิงเกินสองลูกนะครับทางด้านของเซนจานานบ้างนะครับฟอร์มกลับมาพลิกมาค่อนข้างที่จะดีนะครับในช่วงหลังนี้ครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นหลังจากที่ลงสนามไป ห้าหก นัดนะครับสองนัดล่าสุดเสมอนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเคปลาวิดครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นเสมอกับทางด้านของ เคอาร์ เรยาวิกไป หนึ่งหนึ่ง ในบอลถ้วยในบ้านเนี่ยชนะเคเอคูเรรี่ได้ถึง สี่ศูนย์ นะครับ ไปเยือน เคอาร์ เรยาวิกแพ้ หนึ่งศูนย์ ครับเสมอกับฟิลเคีย สองสอง ชนะเคปลาวิกในบ้านชนะทางด้านของเวสมาเนียนยานะครับเวสมาเนนยานะครับ สี่ศูนย์ เลยนะครับไปดูราคากันต่อเลยครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของไวกิงเกอร์ครับเจ้าบ้านเปิดราคามาค่อนข้างที่จะแพงนะครับเวลาเจอกันไม่ค่อยผ่านแฮนดี้แคปแต่เปิดมาที่หนึ่งลูกเต็มครับถ้วนๆเลยครับเต็มคำนะครับหนึ่งลูกเต็มน้ำขาวนะครับราคานี้น่าสนใจสำหรับสกอร์สูงอยู่ที่สามลูกเต็มนะครับน้ำบวกสิบเกือบน้ำขาวนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สูงครึ่งแรกที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำขาวนะครับคู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้ด้วยนะครับสามลูกเต็มเนี่ยน่าจะมีลุ้นเม็ดที่สี่กันเลยครับในคู่นี้ครับสำหรับราคาที่เปิดมาต่อหนึ่งลูกเต็มนะครับหลังจากที่ลดลงมาจากลูกควบลูกครึ่งของไวกิงเกอร์เนี่ยเหล่าร้อยหลายังเชื่อว่าทางด้านของเจ้าบ้านน่าจะเก็บสามแต้มได้ครับลุ้นกันที่สกอร์ห่าง สองศูนย์ สามหนึ่ง นะครับในคู่นี้เนี่ยก็ยังให้ต่อที่ไวกิงเกอร์เรยาวิกครับเจ้าบ้านน่าจะเก็บสามแต้มได้ไม่ยากครับจังนับรับตังกันในคู่ที่สามครับไปต่อกันที่คู่ที่สี่ครับย้ายกันไปที่ทางด้านของนอร์เวย์นะครับดิวิชั่นสองเป็นเรนเฮมนะครับเจอกับทางด้านของเอ็มดอนเอ็มจอนดาเลนนะครับทีมหัวตารางกับท้ายตารางเจอกันนะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดครับเรนแฮมทำชนะไปสามครับเสมอสี่แพ้สามยังเท่ากันอยู่ครับในสิบนัดหลังที่ผ่านมานะครับแต่เวลาเปิดแฮนดี้แคปมาเนี่ยเอ็มจอนดาเลนครับเหนือกว่านะครับเรนแฮมทำเงินไปได้แค่สามนัดครับ เอ็มจอนดาเลนทำเงินไปถึงเจ็ดนัดนะครับสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสามนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเรนเฮมนะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นก็มาเยือนเอ็มจอนดาเลนนะครับเรนแฮมก็ชนะไป สองหนึ่ง เช่นกันนะครับช่วงหลังก็เป็นทางด้านของเรนแฮมครับ ชนะไปทั้งไปและกลับนะครับในฤดูกาลที่แล้วถ้าย้อนไปฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเอ็มจอนดาเลนครับยังมีผู้เล่นที่มากหน้าหลายตานะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในบ้านนะครับเวลาเจอกับเรนแฮมนะครับมาดูผลงานกันบ้างครับเรนแฮมสองนัดแพ้มาสองนัดติดนะครับก็เจอทีมใหญ่อย่างคองสวิงเกอร์ครับเจอบอลถ้วยอย่างโบโดกิมเลยครับแพ้ไปทั้งสองนัดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนคองสวิงเกอร์แพ้ไป สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้โบโดกิมในบอลถ้วยครับ สองศูนย์ นะครับในบ้านชนะโมสไป สองหนึ่ง ครับชนะสเตนฮามไป สามหนึ่ง ในเกมเยือนในบอลถ้วยนะครับแล้วก็เกมเยือนเนี่ยแพ้สตาร์คริสเตนเซนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับช่วงหลังยังถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทางด้านของเรนแฮมในช่วงหลังนี้นะครับยังมีสะดุดให้เห็นนะครับมาดูทางด้านของเอ็มจอนดาเลนบ้างนะครับนัดล่าสุดเสมอซองดานไปนะครับ ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับรัวฟอร์ดในบอลถ้วยครับ สี่ศูนย์ พลิกล็อกเลยนะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนสองนัดล่าสุดชนะทั้งสองนัดครับชนะโหดมา สองหนึ่ง ครับชนะสตอมแมนมา สามหนึ่ง ครับเปิดราคามาคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเรนแฮมนะครับเปิดราคามาขาดทีเดียวอยู่ที่ครึ่งลูกครับน้ำขาวนะครับเกือบน้ำลบสิบเลยทีเดียวนะครับสกอร์สูงที่สามลูกเต็มครับน้ำก็เกือบลบสิบเช่นกันนะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำก็เกือบลบสิบเหมือนกันเลยนะครับสกอร์เนี่ยสำหรับค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด เหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลต่อนะครับต่อครึ่งแรกสกอร์สูงนะครับราคารองครึ่งควบลูกอยู่ที่น้ำล้นนะครับสำหรับทางด้านของเจ้าบ้านเรนฮามนะครับเอ็มจอนดาแลนครับเป็นรองอยู่ที่น้ำเต็มกับน้ำบวกสิบสำหรับราคาครึ่งควบลูกคู่นี้ครับราคาค่อนข้างที่จะขาดครับแต่ฟอร์มเนี่ยก็ยังเชื่อว่าเอ็มจอนดาแลนครับในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ต้องมาเยือนเรนแฮมนาทีนี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้แต้มเลยครับความพร้อมของทีมเรนแฮมก็ดูดีกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยนะครับครบวันนี้ตัวจริงลงกันครบเลยนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าครับคู่นี้น่าจะแบ่งแต้มกันไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตสวนไปรองที่เอ็มจอนดาแลนครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันในคู่ที่สี่ครับไปต่อกันที่คู่ที่ห้าครับยังอยู่ในนอร์เวย์ดิวิชั่นสองนะครับเป็นทางด้านของโฮสนะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของไบรท์นะครับคู่นี้สูสีทีเดียวนะครับช่วงหลังฟอร์มไม่ดีเหมือนกันทั้งคู่เจอกันมาสิบนัดหลังครับโหชนะไปสี่เสมอสามครับไบรท์ชนะได้สามนัดเปิดตลาดมาสิบนัดโหทำเงินไปหกนัดครับไบรท์ทำเงินไปสี่นัดเท่านั้นครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่คู่นี้สูสีนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของโหดนะครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นในบ้านของไบรท์ก็เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งมีประตูทุกนัดนะครับในห้านัดหลังที่ผ่านมาที่เหลือก็บ้านใครบ้านมันนะครับในปี สองพันสิบแปด นะครับไบรท์ชนะในบ้าน สี่หนึ่ง โหชนะในบ้าน สองหนึ่ง นะครับเกมเยือนนัดล่าสุดที่ไบรท์มาชนะได้ก็ย้อนไปนู่นครับปี สองพันสิบเจ็ด ชนะไปสามประตูต่อสอง ผลงานล่าสุดของโหดนะครับนัดล่าสุดไปเยือนทางด้านของเซนเนสอูฟชนะมาได้ครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นแพ้เอ็มจอนดาแลนครับสองประตูต่อหนึ่งมีใบแดงด้วยนะครับโหดนี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเล่นค่อนข้างที่จะโหดนะครับในบอลถ้วยก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีลุ้นอะไรนะครับทางด้านของไบรท์บ้างนะครับนัดล่าสุดแพ้อาร์เซนอลฟุตบอลไปครับสองประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นแพ้สคริตออสโลไป สองศูนย์ เกมเยือนนะครับไปเยือนวาสโฮเกซุนในบอลถ้วยนะครับก็แพ้ สามหนึ่ง นะครับแพ้มาสี่นัดติดแล้วนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทางด้านของ เค เอฟ ยู เอ็ม ออสโลไปอีก หนึ่งศูนย์ นะครับช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ชนะล่าสุดก็ชนะในบอลถ้วยครับในลีกยังไม่ค่อยชนะเท่าไหร่ครับเปิดราคามาไม่ค่อยขาดครับอยู่ที่ราคาปปน้ำลบสิบด้วยนะครับเหมือนจะออกสามหน้าเลยนะครับในคู่นี้แต่ก็ยังเชื่อว่าครับโหดในบ้านนัดนี้เจอไบรท์เนี่ยน่าจะเฉือนตัดกันได้นะครับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งน้ำลบสิบเช่นกันนะครับ ราคาน่าสนครับแต่คู่นี้เหลาร้อยหลาครับขออนุญาต safe ไว้หน่อยนะครับให้ต่อที่โหดเนี่ยราคาเสมอดีกว่าครับน้ำบวกสิบนะครับถึงแม้ว่าจะน้ำน้อยหน่อยนะครับแต่ก็จะเสี่ยงน้อยลงนะครับ ให้ต่อที่โหดครับราคาเสมอนะครับน้ำบวกสิบครับจังนับรับตังกันในคู่ที่ห้าครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของซองดาดนะครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของเฟดริกสตัดนะครับคู่นี้หัวตารางเจอกันนะครับผลงานล่าสุดสิบนัดหลังของทั้งคู่นะครับซองดาดชนะได้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นเสมอสามแพ้ถึงหกนัดนะครับ เฟดริกสตัดส่วนมากก็ชนะในบ้านนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะได้ถึงห้าประตูต่อสองก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของซอนดาดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนัดที่เฟดริกสตัดมาเยือนแล้วก็ชนะได้ก็ย้อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับชนะได้สองประตูต่อหนึ่ง คู่นี้สกอร์สูงหกนะครับสกอร์ต่ำสี่นัดล่าสุดมีถึงเจ็ดลูกนะครับน่าสนใจทีเดียวในสกอร์สูงด้วยนะครับในคู่นี้ผลงานของซองดาดล่าสุดนะครับสี่นัดหลังเนี่ยยังไม่แพ้นะครับแล้วก็ทำผลงานในลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับนัดล่าสุดเสมอกับเอ็มจอนดาแลนมา ศูนย์ศูนย์ นะครับไปเยือนด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะโมสในบอลถ้วยไป สองศูนย์ ชนะสตาร์คคริสเตียนเซ่น สองหนึ่ง ครับในบ้านนะครับเสมอกับทางด้านของทีมนอกลีกนะครับในบอลถ้วยเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ผ่านเข้ารอบมาได้นะครับมาดูทางด้านของทีมเยือนบ้างครับ เฟดริกสตัดนัดล่าสุดฟอร์มดีสุดเลยนะครับชนะทางด้านของสตาร์คคริสเตนเซ่นไป สามหนึ่ง ครับเจอทางด้านของไวกิ้ง เอฟ เค ในบอลถ้วยนะครับแพ้ไป สองหนึ่ง ครับเฉียดฉิวมากนะครับเกมเยือนไปเยือนรัวฟอร์ดก็เสมอครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเกมเยือนในลีกนัดล่าสุดนะครับก็คือไปเสมอกับโหดนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับที่เหลือก็เป็นบอลถ้วยสลับกับบอลลีกนะครับมาดูราคากันบ้างครับสำหรับคู่นี้ครับซองดาดครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับในทางด้านของแฮนดิแคปของเราเนี่ยจะเป็นชื่อ โซกอนเดลส์นะครับเจอกับเฟดดิกสตัดนะครับทางด้านของซองดาดครับเปิดราคามาที่ราคาปปน้ำเต็มนะครับเฟดดิกสตัดอยู่ที่น้ำลบสิบครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับสำหรับราคาสำหรับราคาสกอร์สูงนะครับที่แปลกนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำขาวนะครับเกมรุกดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับเกมรับก็เหนียวแน่นเหมือนกันทั้งคู่ก็เป็นไปตามนั้นเลยครับสูงครึ่งแรกที่หนึ่งลูกเต็มเลยนะครับน้ำล้นคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านอย่างซองดาดวันนี้เนี่ยน่าจะเจาะไม่เข้านะครับทางด้านของเฟดดิกสตัดวันนี้น่าจะดูดีกว่านะครับทั้งฟอร์มแล้วก็การเล่นนะครับรวมถึงความเหนียวแน่นครับยังไม่แพ้ใครในลีกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตเสี่ยงรองไปที่เฟดดิกสตัดครับเอาหูเข้าแลกครับให้ราคารองที่ราคาปอปอครับน้ำลบสิบครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้หกคู่นะครับมาทบทวนกันอีกทีนึงครับมีสองลีกนะครับให้มาชมกันนะครับในวันนี้ครับหกคู่ครับไอซ์แลนด์พรีเมียร์ลีกสามคู่ครับคู่แรกเวสต์มันยาเวสต์มานเนียยานะครับเจอกับทางด้านของวาลูเรยาวิกครับหัวตารางเจอท้ายตารางวาลูเรยาวิกครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับเปิดราคามาที่ครึ่งลูกแล้วก็ขาดด้วยนะครับราคานี้ได้เสียครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ตอบที่วาลูเรยาวิกนะครับราคาครึ่งลูกนะครับน่าจะเก็บสามแต้มได้ คู่สองครับคู่เอกเลยนะครับน่าจะมันกันทีเดียวในคู่นี้ครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาต่อเนื่องครับสำหรับทางด้านของ เคอาร์ เรยาวิกกับ เคเอ อคูเรรี่ราคาทางด้านของเจ้าบ้านเปิดราคามาที่ราคาเสมอนะครับราคารองที่ราคาปปก็น่าสนใจกว่าในทางด้านของเจ้าบ้านนะครับคู่นี้ครับเชื่อว่าทางด้านของ เคเอ อคูเรรี่น่าจะไม่แพ้ในนัดนี้ให้รองที่ เคเอ อคูเรรี่ครับราคาปปครับเอาไว้กินสักครึ่งหนึ่งนะครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับไวกิงเกอร์นะครับเจอกับทางด้านของเซนนาจานอ่าเซนจานานนะครับคู่นี้เนี่ยไวกิงเกอร์จ่าฝูงครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะแรงครับหนึ่งลูกเต็มแต่ช่วงหลังเนี่ยยิงไม่ผ่านแฮนดิแคปกับเซนจานานเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าจ่าฝูงที่ฟอร์มแรงๆแบบนี้ไม่น่าจะมีอะไรมาขวางได้ครับให้ต่อไปที่ไวกิงเกอร์เรยาวิกครับเจ้าบ้านราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับในคู่นี้สามคู่ของนอร์เวย์ดิวิชั่นสองบ้างนะครับเรนเฮมนะครับเจอกับทางด้านของเอ็มจอนดาเลนนะครับคู่นี้เจ้าบ้านเนี่ยเล่นในบ้านเหนือกว่าครับต่อราคามาขาดด้วยนะครับอันดับก็เหนือกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มก็เหนือกว่าแต่ทางด้านของช่วงหลังนี้นะครับทางด้านของเรนเฮมสะดุดไปซะส่วนมากครับเอ็มจอนดาเลนขึ้นมาขยับขึ้นมาดีพอสมควรนะครับแล้วก็เก็บคะแนนได้ต่อเนื่องครับแพ้ยากนะครับสำหรับเอ็มจอนดาเลนเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เอ็มจอนดาเลนในราคาครึ่งลูกครับ น่าจะเก็บได้นะครับในคู่นี้นะครับคู่ต่อไปครับเป็นโฮดกับไบรท์นะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เป็นท้ายตารางเจอกันนะครับแล้วก็เป็นคู่รักคู่แค้นกันพอสมควรนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาต่อเนื่องคู่นี้เจ้าบ้านเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับไม่ขาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยนะครับมีขึ้นบ้างมีลงบ้างนะครับวันไหนขึ้นเนี่ยเกือบชนะแต่ก็พลิกมาแพ้ก็ยังมีนะครับทางด้านของไบรท์ครับคงที่มากกว่านะครับความนิ่งเนี่ยอยู่ที่ทีมเยือนนะครับไบรท์น่าจะไม่แพ้ในนัดนี้เพราะฉะนั้นให้กินมุมไว้ก่อนนะครับให้รองที่ไบรท์ครับราคาปปครับในคู่นี้ครับคู่สุดท้ายครับซองดาดกับทางด้านของเฟดดิกสตัดนะครับราคาค่อนข้างที่จะแปลกนะครับเฟดดิกสตัดฟอร์มดีครับมาต่อเนื่องครับแต่วันนี้ซองดาดเปิดราคามาที่ปปเลยนะครับทีมอันดับล่างกว่านะครับแล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยแต่เปิดราคามาปปนะครับคู่นี้ยังขออนุญาตซื้อฟอร์มดีกว่าครับฟอร์มเฟดดิกสตัดยังชอบอยู่นะครับให้รองที่เฟดดิกสตัดครับราคาปปครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับหกคู่วันนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาแล้วก็ขอฝากช่องทางธรรมชาติไว้อีกหนึ่งช่องทางครับทักทายกันมาได้มารับทรรศนะเพิ่มเติมกันได้นะครับแล้วก็มาติดตาม วี พี เป็นครอบครัวเดียวกันได้ที่ ไลน์แอดของเราครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นทักมาสอบถามกันได้ครับมีทีเด็ด วี พี แบบนี้ทุกวันนะครับทรรศนะแล้วก็บทวิเคราะห์ดีๆนะครับส่งให้ท่านทุกวันส่งตรงทาง ไลน์นะครับสามารถแอดกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับ